โอม นมัสการา อันติการบดี ศรี ชะ รมากา รทิวาระ ปัญญา อติโส ทรงคุณะทรงพละเวนกานันวโลโก ทรงประสิทธิ์พิสุทโธ ลินา กเย วิทยาวิทยาวิชิเยวิเสเส วิเสเสวิสุทธนัง วิเสโส ข้ามสร้างโลกข้ามสร้างภาพกาลกโย พานันตพิพิธิโนภวะ สังครา โอมสิทธิสิริศรีกราบกรานวิเศ วิเศ สังมหารค มหารธีเส บวงสรวงพระมารดรติสรัตอัมรา ยะพพามิการมา มหินี นมัสการา มหา อมตการเทวี ศรี ชัย ยะ ชัย ขอนมัสการพระแม่อมตะกาลเทวี ผู้ทรงปัญญาเป็นเลิศ ผู้ทรงพลังอำนาจมหาศาล ผู้ประทานปาฏิหาริย์ ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาอันลึก พระองค์ร่วมสร้างภพภูมิ ทรงเป็นผู้สร้างมิติ ผู้ควบคุมมิติ และผู้เดินทางข้ามมิติศักดิ์สิทธิ์ ทรงเป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลา ผู้ควบคุมกาลเวลา และผู้เดินข้ามกาลเวลา พระแม่ทรงเป็นความจริงอันเป็นเลิศที่สมบูรณ์แบบ ผู้ประทานสิริมงคล ปัญญา ชัยชนะ ความเป็นที่รัก ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมบูรณ์ และความสำเร็จทั้งปวง ผู้สร้างความสุขสันติในทุกกาลเวลา ทุกภพ ทุกมิติ เทวีผู้สถิตในใจของทุกคน เราสรรเสริญท่านตลอดมาอีกครั้งและตลอดไป ขอกราบวิงวอนให้เราได้รับพรจากพระองค์ท่านอยู่เสมอ เพื่อการหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งชีวิต และเดินทางครั้งใหม่ ขอนมัสการสรรเสริญพระแม่อมตะกาลเทวี เจ้าแห่งกาลเวลา ผู้ทรงเป็นนิรันดร์